ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมดารินนะครับผมวันนี้ ก็อย่างที่เราพูดกันเนาะวันนี้ผมพูดไปถ่ายคลิปว่าวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับกีฬานะและกีฬาที่ผมจะเลือกมาในวันนี้ก็คือฟุตบอลนะแต่ว่าไม่ใช่ฟุตบอลธรรมดานะแต่ว่าเป็นฟุตบอลไทยซึ่งเราอยู่กับคนที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลไทยนั่นก็คือคุณเติ้ลนั่นเองเพราะว่าเขาก็พอดูพอดูบ้างผมมาพอดูบ้างแต่เขาอะเป็นเอ่อคนที่ดูบอลนะบอลไทยไทยลีก ผมดูบอลจากอังกฤษเป็นพรีเมียร์ลีกครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณเติ้ล
ครับผม
แนะนำตัวครับ
ผมคุณเอ่อเติ้ลดุลยวัฒน์ศรีสุพรรณครับจาก All About กิเลนครับ
อืม วันนี้ในเรื่องที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเป็นหัวข้อที่สุ่มเสี่ยงมากนะคุณเติ้ล
ก็คำถามก็อาจจะจริงจังเงี้ยแต่ว่าเราเราก็สามารถตอบได้เพราะมันเป็นความแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะใช่
แต่ ถูกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราอ่า
ใช่ใช่ใช่
ที่แต่แต่ว่าในจุดมุ่งหมายของพวกเราเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะจุดมุ่งหมายของเราก็
อืม
อยากให้บอลไทยพัฒนานะไม่ได้เอ่อจะมาโจมตีใครหรืออะไรทั้งนั้นนะประมาณนี้ และส่วนในหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมฟุตบอลไทยจึงยังไม่พัฒนาไปไหนสักทีเอ่อ สิ่งที่ผม หาข้อมูลมานะ ก็คือ
ครับ
ห้าปีหลังเนี่ยฟุตบอลไทยเนี่ยซึ่งห้าปีหลังเนี่ยก็คืออันดับของเราอ่ะในฟีฟ่าเนี่ยจะ ไม่ห่างไปไหนไกลมากก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะใช่ไหม
เอ่อ น่าจะตอนนี้น่าจะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองประมาณนี้ครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด
ของโลก ตอนนี้เหรอใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ใช่
อ๋อใช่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 ก็ถือว่าดีกว่าเดิมมากๆแล้ว ใช่ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ว่าภายในห้าปีหลังเนี่ย
ครับ
ก็คือหนึ่งร้อยสิบสามมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็ดีดมาหนึ่งร้อยสิบสามอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถึงตอนเนี้ยมันก็พัฒนามาไกลแล้ว
ครับ ใช่ครับใช่ครับอืม
แล้วแล้วตอนเนี้ยมีนักเตะคนไหนที่คุณเติ้ลคิดว่าในทีมชาติไทยนะคิดว่าแบบว่าเป็นตัวตัวเด็ดเลยตอนเนี้ยที่จะพาประเทศไทยเนี่ยขึ้นไปอีกได้
อืม อ่าถ้าไปถึงว่าดาวรุ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอนาคตของทีมชาติผมว่าน่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตาที่ที่ล่าสุดเนี่ยก็ เขาเขาก็เป็นเขาเรียกว่านะเป็นเป็นกองหน้าที่แบบว่าอนาคตไกลแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาน่าจะไปไกลได้อีกอะไรเงี้ยใช่
อ๋อผมก็คิดเหมือนกันนะแต่ว่าเออคนนี้เขาอยู่อยู่ไทยลีกไหม
อ่าอยู่ครับตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ครับ
อืม ก็ซึ่งในห้าปีหลังเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็มีนักเตะที่โดดเด่นหลายคนนะผมยกตัวอย่างมาประมาณมาประมาณห้าคนที่โดดเด่นนะก็จะมี
ใช่ใช่ครับ
เอ่อเจชนาธิปอ่าที่ได้ไปเล่นที่
อ่าชนาธิป
ลีกญี่ปุ่นใช่ไหมลีกญี่ปุ่น
อ่า
อืม
อ่าใช่ครับอยู่ญี่ปุ่นครับแต่ตอนนี้ก็อยู่กับบีจีปทุมแล้ว
แล้วก็มีเอ่อ ธีรศิลป์แดงดาใช่ไหมภายในห้าปีหลังนี้ใช่ไหม
ก็ก็เป็นช่วงอ่าใช่ก็ถ้าพูดว่าก็ใช่ครับแต่ว่ามันจะเป็นช่วงแบบว่าช่วงโค้งสุดท้ายในอาชีพค้าแข้งของของเขาแหละเขาเขาอายุประมาณ สามสิบกว่าๆแล้วใช่ไหมอายุประมาณแบบว่าใกล้ใกล้ที่จะแขวนสตั๊ดแล้วแต่ตอนนี้ล่าสุดก็ไปอยู่กับ
อืม
บี ยู ครับผมไปอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดใช่ครับ
อ่าคนที่สามก็จะมี เอ่อธีราทรใช่ไหมคุณธีราทร
อ่า อ่าพี่พี่อุ้มอ่าอ่าใช่ครับเคยเล่นอ่าวิสเซลโกเบแล้วก็เอ่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับใช่ครับแล้วก็กลับมาที่บุรีรัมย์
อ่า อ่า อืม ก็มี มีประมาณนี้แหละแต่ว่าก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบโคตรเก่งเลยนะภายในห้าปีหลังแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับอันดับเนี่ยอันดับก็คือมันก็จะไม่ห่างกันมากเนาะภายในห้าปีหลังนี้เพิ่งจะมีปีปีนี้แหละที่แบบกระโดดขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลย
อ่าครับผม อืมอืมอืมครับผม
เพิ่มขึ้นมาแบบเป็นสิบอันดับเลยอะ ซึ่ง อยากให้คุณเติ้ลลองแบบว่าคอมเมนต์ดูนะคุณเติ้ลคิดยังไงกับบอลบอลบอลไทยลีกนะไม่ใช่บอลทีมชาตินะเพราะว่าผมไม่เป็นคนไม่ค่อยดูไทยลีกแต่คุณเติ้ลดูนะเอาแบบไทยลีกเลย
อ่าได้ครับได้
อืมแล้วคุณเติ้ลรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ สำหรับไทยลีก
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็เห็นเห็นว่าล่าสุดก็เริ่มมีเขาเรียกว่านะระบบ แบบระบบการจัดการมากขึ้นก็มันจะแบบว่า แบบว่าเริ่มเดี๋ยวมายกระดับมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อืม
ก็ดีกว่าเมื่อก่อนดีกว่าเมื่อก่อน
แล้วก็ผมก็สำหรับผมนะผมคิดเราเลือกไทยลีกนะตอนนี้ก็ สำหรับผมผมคิดว่า มันส่วนใหญ่มันจะเฉพาะกลุ่มเนาะมันยังไม่ค่อยเป็นระดับแมสมากเท่าไหร่ไทยลีกจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในเอ่อจังหวัดหรือโซนพื้นที่นั้นๆถึงจะเข้าไปเชียร์อะไรประมาณนี้นะสำหรับผม
อืม ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราทำให้มันแบบยกระดับน่าตื่นเต้นหรือว่าไปดึงนักเตะจากที่มันแบบว่ามีชื่อเสียงเข้ามาอย่างเงี้ยอาจจะยกระดับก็ได้นะ
อืมอืม
เหมือนอย่างอย่างเช่นลีกซาอุอย่างเงี้ยเขามีเม็ดเงินเนาะเขาเลยแบบอัดฉีดให้กับวงการกีฬาไปดึงคริสเตียโนโรนัลโดมาไปดึงหลายๆตัวมาก็ทำให้ลีกเขา
ครับผม ครับผม อืม ครับอืมอืม
ดังขึ้นได้นะ ส่วนตัวผมก็ก็คิดก็คิดแบบนั้นนะถ้าถ้าถ้าเกิดนะถ้าเกิดว่าไทยมีเงินมากพอนะ ก็อาจจะไปดึงตัวจากเพื่อนบ้านไหมหรือจากอะไรอะไม่มีฐานแฟนคลับมากเพิ่มมากขึ้นอืมที่ไม่ถึงกับยุโรปแต่ว่า
อืมอืม อ่า อืมอืม
ก็เพื่อนบ้านที่ดังๆก็ไทยลีกก็ไม่ใช่ลีกที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่ลีกที่มันแบบธรรมดาธรรมดานะก็ก็มีคนอยากมากมายอยากมาเล่นนะอืม
อืมอืม ครับอืมอืม
โอเค
ก็เห็นเห็นว่ามีทีมหนึ่งที่เป็นน้องใหม่ที่ขึ้นมาอย่างพลังการเนี่ยก็ดึงตัวจากอ่าพรีเมียร์ลีกด้วยนะไม่ใช่ตัวพรีเมียร์ลีกเคยเล่นพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่อาจจะชื่อชื่อเท้าเส้นอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าจำผิดต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ อืมอืมอืม อืมอืม
เขาดึงมาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเออไม่น่าจะเป็นทีมที่เขาเรียกว่าน้องใหม่ที่แบบว้าวมากๆในซีซั่นนี้ของไทยลีกนะครับ
โอ้ก็เรียกได้ว่าน่าติดตามนะ เออ
ใช่อ่ะใช่ใช่
ผมก็อาจจะกลับมาดูบอลไทยเพิ่มมากขึ้นนะผมผมชอบนะตอนนี้ผมว่ารู้สึกว่ามันโอเคขึ้นขึ้นกว่าเดิมนะแบบด้วยความเป็นระบบอะไรต่าง
อ่า ได้ครับก็เชิญชวนฮะ
ๆอืม เออก็ชวนชวนกันคนไทยดูบอลไทยใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วโอเคเรามาเรื่องพูดถึงไทยลีกแล้วอ่ะแล้วพูดถึงทีมชาติไทยบ้างทีมชาติเลยอ่ะคำถามเดิมเลยค
ครับ ได้ครับ อืมอืมุ
ณเติ้ลคิดว่าไงครับสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้
ทีมชาติไทยในตอนนี้ก็ ผมว่าผมว่าตั้งแต่ อี ซี อี ซี เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนเขาว่ามีเขาเรียกว่านะยกระดับมากขึ้นแบบว่า FIFA Ranking ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นมาก
อืมอืม
ถึงแม้ว่านัดที่แล้วไอ้นัดที่เจอกับเติร์กล่าสุดเนี่ยในในในเรียกว่านะเอ่อทีมชาติชุดใหญ่ในในนัดในนัดล่าสุดเนี่ยถึงแพ้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เห็นว่าเออมันก็ ดีขึ้น ดีขึ้นเอ่อดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลย
อ่าดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเนาะ
ใช่ครับ แต่ก็เสียดายนะเสียดายที่ไม่ได้ไปเลยนะรอบสิบอ่าสิบสองเอ้ยไม่ได้สิบสองทีมอ่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายก่อนที่จะอ่ารอบรอบคัดเลือกนะรอบคัดเลือกในฟุตบอลโลกอ่ะก็ไม่ได้ไปก็เสียดายเหมือนกันใช่ใช่ครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เสียดายมากเสียดายมากผมว่าเสียดาย จะไปที่เราไปพลาดจุดโทษใช่ไหม หรือว่าเราแพ้เลย
เออไม่ใช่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 ที่ไปเขาเรียกว่านะอ่า อะไรวะสองนัดสุดท้ายเนี่ยเราเสมอจีนในบ้านของเขาอ่ะเราต้องมาชนะสิงคโปร์อ่ะเราต้องชนะสิงคโปร์ให้ได้สักสามลูกอ่ะแต่ว่าเราชนะสามหนึ่งอ่ะแล้วมันมันมันห่างแค่ประตูเดียวสมมติเรายิงสี่หนึ่งได้เราก็
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ได้ไปเลย
ไปไปรอบรอบคัดเลือกได้ไอไปรอบต่อไปได้อะไรเงี้ย
อืมอ่าแล้วแล้วแล้วที่แพ้ล่าสุดนี่มันแพ้ บอลถ้วยไหนอะที่อินโด้ปะ
แพ บนบอลเอ่อ ไอ้นี่เอเชียนคัพครับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับใช่ครับ
อ๋อเอเชียนคัพเนาะ อืม
อืมอืม
ประมาณนี้ โอเคสำหรับผม
ใช่ครับ
มองเรื่องบอลไทยนะสำหรับผมนะคิดว่า มัน
อืม
เออเราผ่านโค้ชมาหลายคนเนาะ ผู้จัดการทีม
อืมอืม
อืมผมคิดว่า
ใช่ครับ
สำหรับผมอะคิดว่าอิชิอิเนี่ยคือโค้ชที่โอ้โหยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยนะแบบมายกระดับหลายๆอย่างสำหรับบอลไทยนะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่า จากที่เราเห็นที่มันผ่านมาก็มี มีแบบเข้ารอบบ้างแต่ตกรอบแบบเร็วบ้างอะไรเงี้ยในก่อนที่อิชิจะมานะแต่พออิชิมาก็ก็มีเข้ารอบเข้ารอบลึกๆบ้างมีมีคว้าแชมป์ไหม
อืมอืม ใช่ครับ
อิชิในบ้านในอะไรเงี้ย
อ่ามีมีมีนะครับน่าจะเป็นคิงคัพ
อ่า
คิงคัพล่าสุดที่ที่เห็น
อืม
ใช่นะผมผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่าแต่คิงคัพล่าสุดใช่ครับ
ใช่ แล้วพอเขามาเนี่ยโหทีมชาติไทยเล่นเป็นระบบแล้วก็มีคนนักเตะใหม่ๆเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบเก่งกาจหลายคน
ครับ
ผมเชื่อว่า ฟุตบอลไทยอ่ะหรือว่าผู้เล่นของไทยอ่ะสามารถพัฒนาไปไปได้อีกเยอะมากๆอืมไปเล่นในยุโรปหรือไปเล่นในลีก
ใช่ครับ
ลีกเกาหลีลีกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือมีหลายคนมากที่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 จะพัฒนาและสามารถไปได้ผมเชื่อแบบนั้นเลย
อืมอืม
อืม
ครับผม
โอเค
ก็ตามที่คุณเอิร์ธบอกเลยใช่อนาคตน่าจะไปเขาเรียกว่าไปไกลได้กว่านี้ใช่ครับ
ใช่เอาล่ะครับสำหรับ อี พี แรกก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นการถามคำถามเกี่ยวกับเอ่อเรื่องไทยลีกและก็เรื่องฟุตบอลไทยนะครับผมซึ่งยังไม่จบนะครับผมยังมี อี พี สอง ต้องรอให้ติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี สอง เนี่ยเอ่อน่าจะมาภายในวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยแหละครับขอให้ทุกคนติดตามรอชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการถามคำถามสุด Exclusive นะครับกับคุณเติ้ลเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับเอ่อวงการฟุตบอลของไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ